สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่บัวจะพาทุกคนมาเปิดลังบักม่วงบ่มนะคะ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้เฮาไปซอยบักม่วงแล้วก็ไปเก็บบักม่วงนะคะ เพื่อจะบ่ม ก็จัดการบ่มเรียบร้อยแล้วมื้อนี้จะพาเพื่อนๆมาเปิดกล่องนะคะ พี่บัวบ่มวันจันทร์ตอนเช้านะคะ โดยใส่กล่องกระดาษ แล้วก็ใส่แก๊สก้อนนะคะ แก๊สก้อนซื้อมาจากร้านค้าก้อนหนึ่งนะคะ ยี่สิบบาทนะคะ แก๊สก้อนจะพันกระดาษแล้วก็วางไว้ตรงกลางนะคะ บ่ คราวก่อนเฮ็ดคลิปบ่มบักม่วงแบบบ้านๆให้เบิ่งนะคะ เป็นวิธีธรรมชาติโดยที่บ่ได้ใส่แก๊สใส่หยังนะ เอาบ่มไว้ในกล่องแล้วก็อาศัยความร้อนจากกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ อัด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 มันไว้ แต่ว่ารอบนี้ใส่แก๊ส ใส่ผ้าปกไว้ ตอนนี้อายุการบ่มบักม่วง บ่มตอนเช้าวันจันทร์ ตอนนี้เช้าวันพุธนะคะ ก็ข้ามไปสองคืนเนาะ คืนวันจันทร์ คืนวันอังคาร บักม่วงเหลืองแล้วค่ะ แค่นี้ก็พี่บัวจะเอามันออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าคันปล่อยไว้มันจะ มันจะสุกเกินนะคะ เราจะออกมาพึ่งไว้ข้างนอก แล้วก็ปล่อยให้มันค่อยๆสุกไป มันก็จะค่อยๆเหลืองไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางนี่ก่อน วางบนกระดาษนิตยสารนี่แหละค่ะ เสียดายอยู่เนชั่น เนชั่นปิดตัวไปแล้ว ขนมาจากบ้านเช่าหลายหลายหนังสือเนี่ย แต่ว่าพอดีมันไปเอ็นโดนฝนเนาะ ได้เสียหมดเลย กระดาษเป็นบวมๆ ก็ได้เอามาใส่งานเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ซะ นี่นะคะ จะได้บักม่วงลูกสุกงาม บักม่วงก็มีหลาย หลายพันธุ์นะคะ ส่วนใหญ่เป็นน้ำดอกไม้ แต่ว่าน้ำ น้ำดอกไม้กับอกร่องนะคะ นี่เป็นอกร่อง น้ำดอกไม้มันลูกบ่ค่อยสมบูรณ์นะคะ มันก็เลยจะลูก ลูกน้อย แบบนี้ น้ำดอกไม้นะคะ น้ำดอกไม้ โอ้ อันนี้ยังเก็บไว้ก่อน พี่บัวจะคัดเอาที่มันเริ่มสุกนะคะ เอาออกมาไว้ข้างนอก เพราะว่าถ้ามันจะกินบ่ทันนะคะ เออ อันนี้หมักม่วงน้ำดอกไม้จ้ะ มันจะมีหมักม่วงน้ำดอกไม้ หมักม่วงอกร่องนะคะ ที่อยู่สวนที่เก็บมานะคะ ถ้าเราเอาไว้ในกล่องประมาณตอนเย็นมื้อนี้สิสุกคักนะคะ แต่ว่าพี่บัวจะขนออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศบ้านเฮาร้อนคักนะคะ ร้อนร้อน มะม่วงมันสิไปไวโพดนะ คือจะสุกไว เฮาเอาออกมาผึ่งไว้อย่างน้อยเฮาก็ ก็จะมีบางส่วนที่ค่อยๆสุกเนาะ เฮาก็ทยอยกินเอาเนาะบัดทีนี้ โอเคจ้า พี่บัวก็เอามาเปิดกล่องมะม่วงบ่ม <coughs> เปิดกล่องมะม่วงบ่มให้เพื่อนๆดู เสียงก็แหบนะคะ แหบแต่เช้าเลย คันผู้ใดอยากเบิ่งคลิปบ่มบักม่วงก็เข้าไปหาเบิ่งได้ในอันเพลย์ลิสต์เด้อจ้า พี่บัวเฮ็ดไว้อยู่ บ่มบักม่วงแบบบ้านๆ อันนี้บ่มแก๊ส ข้อดีของการบ่มแก๊สก็คือเราจะได้สีเหลืองที่สุกสม่ำเสมอนะคะ พี่บัวพันไว้ข้างล่างนะคะ บ่ได้ให้เห็นนี่ ตรงนี้จะเป็นก้อนแก๊สนะคะ พันกระดาษห่อไว้แล้วก็วางไว้กลางกล่องแล้วก็ใส่กระดาษโปะโปะโปะวางปูพื้นทับนะคะ แล้วก็มะม่วงวางข้างบน โอเคจ้า ผู้ใดอยากกินมะม่วง อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงก็มาขอแบ่งมะม่วงได้นะจ้า ให้ฟรีจ้า คนละโควต้าคนละหนึ่งลูก <laughs> แบ่งกันกินนะคะ โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตไปเลี้ยงมะม่วงก่อนนะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย